สวัสดีครับ มื้อนี้ผู้ข้าสิมาตอบคอมเมนต์ของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะครับ ที่ผู้ข้าได้ลงคลิปไปแล้ว เพิ่นได้มาคอมเมนต์ใต้คลิป ซึ่งผู้ข้าก็สิขอตอบด้วยความสุภาพและก็ให้เกียรตินะครับ ในคอมเมนต์ที่เพิ่นให้มาซั่นเด้อ คอมเมนต์แรกใต้คลิป เพิ่นบอกว่า ผมพลทหารชายแดนเก่า ไม่เห็นด้วยที่จะให้ทหารชายแดนรับเงินผดุงเกียรติ เพราะเราหลายคนไปชายแดนไม่ได้ทำอะไรเลย ชีวิตไม่ได้ลำบาก เข้าเวรออกเวร ถางหญ้ากินข้าว สูบใบจาก หลายๆ คนไม่เคยได้ยินเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว สมควรให้เงินช่วยเหลือแก่ทหารที่ผ่านสงคราม ทหารพรานเท่านั้น อย่าปลูกฝังให้เอาแต่รอความช่วยเหลือ พอไม่ได้ก็หาแพะ ด่าว่า แล้วก็ลงรัฐบาล พอเถอะ เงิน 3,000 แค่นี้หาเองได้ มากกว่านี้ ก็สิขอตอบคอมเมนต์แรกของคุณธนบูรณ์นะครับ การที่ท่านเป็นพลทหารเก่า อันนี้คือคลิปแรก แต่ผู้ข้าบ่มั่นใจดอก เพราะว่าครั้งต่อไปคำพระนามสรรพนามของท่านเป็นข้า เป็นผู้หญิงอะนะ แต่ว่าตอนนี้ลาวเป็นพลทหาร ผมพลทหารชายแดนเก่า บ่เห็นด้วยที่จะให้ทหารชายแดนรับเงินผดุงเกียรติ อันนี้ก็คือความคิดเห็นของคุณธนบูรณ์นะครับ ลาวบอกว่าเพราะว่าหลายคนไปชายแดนบ่เคยได้ยิน บ่เคยได้เฮ็ดหยังเลยว่าซั่นว่า บ่มีความลำบาก เข้าเวร ถางหญ้ากินข้าว หลายๆ คนบ่เคยได้ยินเสียงปืน การออกราชการชายแดน การออกสนาม หมายถึงสนามรบ การออกไปรบ บางครั้งก็มีเหตุการณ์ ถ้ามีเหตุการณ์เฮาก็ได้ต่อสู้ ถ้าบ่มีเหตุการณ์เฮาก็เตรียมพร้อม ถ้ามีเหตุการณ์ ก็ทหารส่วนนี้ล่ะที่สินำเอาชีวิตเลือดเนื้อเจ้าของเข้าไป เพื่อปกป้องปกปักรักษาประเทศ สละได้แม้แต่ชีวิตและเลือดเนื้อเจ้าของ คิดว่าคุณธนบูรณ์คงสิบ่เข้าใจ เพราะในคอมเมนต์นี่ลาวบอกว่าลาวเป็นพลทหารเก่า เพิ่นว่าสมควรให้กับทหารพรานเท่านั้นว่าซั่นว่า เฮาไปขอเงินผดุงเกียรติทหารผ่านศึก ถ้าไผผ่านศึกได้เบิดทหารพรานก็ได้ทหาร บกทหารอากาศทหารเรือ หรือว่าไผที่ปฏิบัติหน้าที่ ได้บัตรผ่านศึกก็แสดงว่าทุกคนผ่านศึกมาควรสิได้ส่ำกันเนาะครับ พอเถอะ พอไม่ได้ก็หาแพะด่าว่าแล้วก็ลงรัฐบาล ก็ท่านผู้นำเพิ่นก็บอกแล้วนะครับขอให้นำขึ้นไปพิจารณาถ้าบ่ผ่านเฮาก็หยุด เฮาบ่แม่นคนดื้อดึงปานนั้นนะครับแสดงคุณธนบูรณ์อาจสิบ่เข้าใจ พอเงินแค่ 3,000 หาเองได้มากกว่าว่าซั่นว่า มันก็แม่นอยู่สำหรับบางคน อยากสิเว้าให้คุณธนบูรณ์เข้าใจ ถ้าคุณธนบูรณ์บ่อยากได้ ก็ แล้วแต่นะครับหรือผู้ใดบ่อยากได้ก็บ่เป็นหยัง คนที่เขามีความสำคัญความต้องการมันก็มีอยู่นะ บัดนี้ คอมเมนต์ที่2บาดนี้เพิ่นถามมาใต้คลิปเสนอ ถามท่านกรุณาตอบด้วยว่าซั่นว่า ผมก็สิตอบ 1ท่านผ่านการรบจริงไหมคะ ว่าหันเป็นพลทหารมื้อนี้ออกคะแล้ว 2หากไม่ผ่านสงคราม ท่านคิดว่าตัวเองมีค่าพอกับเงินช่วยเหลือหรือ เพิ่นว่าเด้ 3อะไรคือความมีค่าของท่าน ชาวบ้าน ใกล้ชายแดนเขาไม่มีปืนอันตรายกว่าทหารก็มีเยอะ ทำไม ไม่ให้บ้างคะ บาดนี้แล้วก็เขียนต่อมาสิเด้เรากำลังถูกปลูกฝังความคิดให้รอรอ รอความช่วยเหลือใช่ไหม หรือทั้งหมดไม่จริงเลย โปรดกรุณาตอบแบบชายชาติทหาร ผมก็สิตอบคุณธนาบุญ แบบ ชายชาติทหารที่ผมมีเนี่ย นะครับ ถามว่า ท่านผ่านการรบจริงไหมคะ ผมก็ตอบว่าจริง ทุกคนที่ได้ใบผ่านศึกก็คือผ่านการรบจริง ออกสนามรบจริง แต่ว่าเหตุการณ์ในบางช่วงบางขณะ ก็บางคนอาจสิได้ต่อสู้บางคนอาจสิบ่ได้ต่อสู้แต่ว่าการเตรียมพร้อม การออกศึกบ่แม่นว่าสิใช้ดาบฟันกันอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นเขามีเวลาพักเวลาผ่อนของเขานะครับ ให้คุณธนบูรณ์เข้าใจนะครับ หากไม่ผ่านสงครามท่านคิดว่าตัวเองมีค่าพอกับเงินช่วยเหลือหรือ ก็ ผ่านศึกทุกคนผ่านสงครามมานะครับ ท่านถามว่า ท่านคิดว่าตัวเองมีค่าพอกับเงินช่วยเหลือหรือ เพราะว่ามันเกินนะครับเกินที่สิได้ เพราะว่าการมารับใช้ชาตินี่ เขาบ่ได้ว่ามากินมานอนอย่างเดียวนะครับบ่ได้ว่ามาเข้าเวรแต่ว่าเขาต้องเสียสละมาหลายอย่าง หนึ่ง เสียสละเลือดเนื้อ ชีวิตให้ได้เพื่อชาติบ้านเมือง สอง บ่ว่าสิเป็น เวลาที่เขาต้องเสียไป โอกาสต่างๆที่เขาที่เสียไป คืออย่างผมอยู่ชายแดน ได้ยินประกาศรับสมัครทหาร ก็ไปสมัครเป็นทหารอาสา การเป็นทหารสมัยก่อนบ่ได้สมัครแล้วได้เลยเด้ ต้องมีการเทสร่างกายมีการตรวจสอบก่อนสิได้เป็น แล้วโอกาสที่เสียไปก็คือ ช่วงนั้นเรายังเรียนบ่จบ เรียนอยู่แค่ม.5 นะครับ การไปเป็นทหาร3 ปีเสียโอกาสก็กลับมาเรียนบ่ได้ แล้วบางคนอาจจะว่าคือบ่กลับมาเรียนใหม่ ชีวิตมันบ่ได้ง่ายปานนั้นนะครับคนยากคนจน การเรียนสมัยก่อนมันบ่ได้เรียนฟรีคือคุมื้อนี้ มันต้องใช้เงินเรียน ค่าเทอมก็มี นะครับก็ให้เข้าใจนะครับ หากท่านไม่ผ่านสงครามท่านคิดว่าตัวเองมีค่าพอเงินช่วยเหลือหรือโอกาสตอบคุณธนบูรณ์ไปแบบนี้นะครับ อะไรคือความมีค่าของท่าน ก็คือชีวิต จิตเลือดเนื้อวิญญาณ ที่ ต้องการ เพื่อประเทศชาติ อันนี้คือ ความมีค่า ของผมที่ผมเฮ็ดคลิปเข้าไปนะครับ ชาวบ้าน ใกล้ชายแดนเขาไม่มีปืนอันตรายกว่าทหารก็มีเยอะทำไมไม่ให้บ้างคะ ชาวบ้านคือผู้อยู่อาศัย ทหารคือผู้ไปปกปักรักษา ให้เข้าใจนะครับ ถ้าชาวบ้านบ่มีทหารสิอยู่กันอย่างไร ข้าศึกมาสิยังไปต่อสู้กับเขา คือการบริบทมันต่างกัน ทหารไปเพื่อปกป้องชาวบ้าน บ่แม่นว่าชาวบ้านมาปกป้องทหาร อันตรายมันก็พอๆกันแต่หน้าที่มันต่างกัน ให้คุณธนบูรณ์เข้าใจนะครับ เรากำลังถูกปลูกฝังความคิดให้รอรอความช่วยเหลือใช่ไหม หรือทั้งหมดไม่จริงเลย โปรดกรุณาตอบแบบชายชาติทหาร ผมคิดว่าผ่านศึกทุกคนบ่ได้ปลูกฝังให้รอรอแล้วก็บ่มีไผรอรอรอนำ เพราะถ้า ทุกคนรอรอแต่ความช่วยเหลือ ป่านนี้ตายเบิดรวมผู้ขานำตายคือกัน นะครับเขาบ่ได้คิดคือยังคุณธนบูรณ์นะครับ การรอเขาหมายถึงว่า เงินผดุงเกียรติเขาเสนอไปแล้วรอรัฐบาลพิจารณา อันนี้คือการรอใส่ความอดทน ที่สิรอนะครับ ก็อยากให้คุณธนบูรณ์เข้าใจนะครับ บาดนี้คอมเมนต์ที่3ก็สิตอบ เพิ่นบอกว่าตอบไม่ตรงว่าซั่นว่า ก็บ่ตรงบ่ได้ก็ให้ ผ่านศึกทุกคน ที่ข้อมูลที่ผู้ข้าสิให้บ่ครบถ้วนก็ช่วย ซอยกัน อธิบายให้เราเข้าใจนะครับ ท่านผ่านการรบจริงไหม ผมก็ตอบว่าจริง ทหารผ่านศึกผ่านการรบทุกคนเลยคะ การรบทุกคน ถ้าบ่รบทุกคนก็คือสิบ่ได้นะครับ บาดนี้เราบอกว่าเราคนไทยยินดีสนับสนุนก็ขอขอบคุณนะครับ ทหารที่ผ่านสงครามผ่านการรบ เพราะเขาเหล่านั้นเสียสละมาก แต่ทหารที่ไปชายแดน 90% คือเข้าไปเข้าเวร ออกเวรกินนอน ไม่ได้ลำบากอะไรเลย เป็นว่า แล้วมาขอใช้เงิน ดูช่างน่าอดสูใจ มากกว่าขาท่าน ดูช่างน่าอดสูใจมากกว่าขาท่านว่าซั่นว่า ก็มันเป็นความคิดของคุณธนบูรณ์เองนะครับ คุณธนบูรณ์อดสูใจแต่คนอื่นอาจจะบ่ได้คิดแบบนั้นนะครับ บ้านนี้เราก็ คอมเมนต์ต่อไปซะเนี่ย เราบอกว่าคอมเมนต์ต่อไป อสม.ทำงานเกิน หน้าที่มากมายแต่ทหารผ่านศึกไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย เกือบทั้งหมดไปชายแดน เข้าเวรออกเวรกินนอน ไม่ได้ลำบากอะไรเลย ยังมีหน้ามาขอ คนที่ควรได้คือทหารผ่านการรบจริงค่ะ ชีวิตเอาแต่รอรอแล้วเมื่อไหร่จะรวยคะพนะท่าน ผมก็ ตอบว่าเป็นความคิดเห็นของคุณธนบูรณ์เองนะครับ ว่าพนอสม.เฮ็ดหน้าที่มากมาย ก็ดีแล้วนะครับทหารผ่านศึกไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยนี่มันเป็นการดูแคลนกันเกินไปนะครับ เกือบทั้งหมดไปเข้าเวรได้แต่เข้าเวรกินนอน ไม่ได้ลำบาก อะไรเลยยังมีหน้ามาขอ คนที่ควรได้คือทหารที่ไปรบจริงๆ การไป ทหารออกสนาม สิไม่เขากินไม่เขานอนมันบ่ได้เด้อคุณธนาบูรณ์ การเข้าเวรกินนอน มันก็เป็นเรื่องธรรมดาบ่ให้เขากินบ่ให้เขานอนแล้วมันก็ตายกันเบิดนั่นน่ะ ก็ผู้ข้าก็สิเอาความคิดของคุณธนบูรณ์มา เว้าให้ฟังสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่อาจสิให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมที่ผู้ข้าบ่ได้เว้า ไปนะครับเพื่อให้คุณธนบูรณ์ได้เข้าใจ แล้วก็ขอขอบคุณคุณธนบูรณ์ที่เขามาแสดงความคิดเห็น แต่ว่าการคิดเห็นของท่านเนี่ย พยายามลดความจังไดล่ะ การบ่ให้เกียรติ การกระแนะกระแหนการแซะ คอมเมนต์แบบให้เกียรติผู้ข้าสิขอขอบคุณหลายๆ นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอ เอาไว้แค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับฟัง ก็ขอขอบคุณ สำหรับท่านที่เข้ามาแสดงความคิดเห็น ก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามา Subscribe ขอขอบคุณสำหรับท่านที่ กดแชร์ ถ้าเห็นว่าดีนะครับ ก็ขอขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ